สวัสดีครับ พี่แจ๊บนะครับ ภากรพิทักษ์กิจนุกูล ก็เป็นที่หนึ่งกสพทปี หกสิบ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ชั้นปีที่ ห้า คณะแพทยศาสตร์จุฬาแล้ว มาเริ่มที่คำถามแรกคำถามที่น้องๆชอบถามกันมากเลยว่า ถ้าจะสอบแพทย์เนี่ยจะต้องสอบอะไรบ้าง บอกก่อนเลยว่าการสอบแพทย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสอบแพทย์หรือว่าการสอบคณะที่เกี่ยวกับการแพทย์ ทั้งทันตะเภสัชหรือว่าสัตวแพทย์เนี่ยก็จะต้องสอบในสิ่งสิ่งนี้ที่เรียกว่าการสอบกสพทนั่นเอง ซึ่งการสอบกสพทเนี่ยเป็นสนามสอบที่ใหญ่มากๆ น้องจากทั่วทั้งประเทศเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าสอบในสนามนี้ โดยที่คนที่จะมีสิทธิ์สอบเนี่ยก็อาจจะเป็นน้องชั้นม หก อาจจะจบสายวิทย์ก็ได้ หรือว่าจบสายศิลป์ก็ได้ อันนี้เนี่ยไม่ fix เลย หรือว่าจะเป็นน้องที่อยู่ชั้นปีที่ หนึ่ง ชั้นปีที่ สอง ที่อาจจะซิ่วมาก็ได้ น้องที่จะซิ่วมาเนี่ยอยู่คณะไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคณะที่จะสอบกสพทในปีนี้ก็ได้ โดยที่ถ้าเกิดว่าจะเข้าแพทย์เนี่ยเราจะต้องใช้คะแนนอะไรยังไงบ้าง คะแนนของการสอบเข้าแพทย์เนี่ยต้องใช้คะแนน สาม ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนแรก เก้า วิชาสามัญ ส่วนที่ สอง ความถนัดแพทย์ แล้วก็ส่วนที่ สาม ก็คือ โอเน็ต ซึ่ง เก้า วิชาสามัญเนี่ยเราใช้คะแนนทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สอบทั้งหมด เจ็ด วิชาด้วยกัน ก็คือวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย สังคม แล้วก็ฟิสิกส์ เคมี แล้วก็ชีวะ โดยที่วิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คะแนนวิชาละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ภาษาไทยกับสังคมเนี่ยใช้คะแนนวิชาละ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็วิทยาศาสตร์รวมกัน สาม ตัวเนี่ยทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยอย่างละ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งสำคัญมากๆไม่แพ้กันเลยในแต่ละวิชา การสอบอย่างที่สองเนี่ยคือการสอบความถนัดแพทย์ ซึ่งในความถนัดแพทย์เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สาม part ย่อยๆด้วยกัน ก็คือ part เชื่อมโยง part จริยธรรมทางการแพทย์ แล้วก็ part เชาวน์ปัญญา ซึ่งแต่ละ part เนี่ยคิดคะแนน สิบเปอร์เซ็นต์รวมกัน สาม part เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็มารวมกันก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยการสอบ โอเน็ต มีความสำคัญไหมคำตอบก็คือยังมีความสำคัญอยู่นะ เพราะว่าการสอบ โอเน็ต เนี่ยน้องจะต้องได้คะแนนรวมกัน ห้า วิชา ก็คือวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาภาษาไทย และวิชาสังคม รวมกันเนี่ยต้องมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป นั่นหมายความว่าน้องจะต้องได้คะแนนมากกว่า สามร้อย คะแนนจาก ห้าร้อย คะแนน น้องถึงจะมีสิทธิ์ในการรับพิจารณาเข้าเรียนต่อคณะแพทยศาสตร์นั่นเอง โดยรวมแล้วเนี่ยก็หมายความว่าน้องต้องสอบทั้งหมด สาม การสอบใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือการสอบ เก้า วิชาสามัญ การสอบความถนัดแพทย์ และการสอบ โอเน็ต ในการใช้เข้าแพทย์นั่นเอง